ครับวันนี้นะครับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโควิด -19 ครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพ ใช้หลังเปิดประตูแทนการจับนะครับ จับที่หูไม่จับที่หน้ากากนะครับ กินของสุกหลีกเลี่ยงกินดิบ ไอในหน้ากากอนามัยครับ ใช้ศอกแทนนิ้วในการกดลิฟต์ เลี่ยงการใช้ช้อนกลางและแยกอาหารกับคนอื่น หลีกเลี่ยงที่แออัดยืนให้ห่างกัน 2 เมตร และอย่าลืมท่องคาถาป้องกันโควิด -19 ล้างมือทั้งวันกินร้อนช้อนฉันห่างกัน 2 เมตรสาธุสาธุ
บรีส Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
สนับสนุนช่วงข่าวประจำวันโดย โรงเรียนจีรศาสตร์วิทยา ร้านอาหารโชกุนอินเตอร์ฟู้ด ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค มิตซูอยุธยาไทยธาดา นราวดีซิตี้พาร์ค
สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้ติดตามชมข่าวสารที่น่าสนใจจากการรายงานข่าวประจำวันกับธนรัตน์รัตนพงษ์ธระครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแต่ล่าสุดนี้ทางจังหวัดได้พบผู้ป่วยโควิด -19 รายที่ 41 นะครับซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับผู้ป่วยรายที่ 16 ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าทางจังหวัดพบผู้ติดเชื้อรายที่ 41 เชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายที่ 16 ในพื้นที่อำเภอวังน้อยโดยได้รับการรายงานจากโรงพยาบาลวังน้อยว่าพบผู้ติดเชื้อระลอกใหม่รายที่ 41 เป็นหญิงไทยอายุ 39 ปีอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยเป็นภรรยาผู้ติดเชื้อโควิดระลอกใหม่รายที่ 16 มีประวัติเดินทางไปสนามไก่ชนสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่แล้ว 41 ราย รักษาตัวหายแล้ว 36 ราย ยังคงมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่อีก 5 ราย โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้ตรวจสอบสถานที่และตรวจค้นผู้ป่วยเชิงรุกอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้าง ซึ่งจากนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับให้ทางจังหวัดนั้นดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบางปะอิน ที่หอประชุมอำเภอบางปะอินนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการตรวจค้นหาผู้ป่วยโควิด -19 เชิงรุกโดยมีนายวัชระกระแสฉัตรในอำเภอบางปะอินผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะอินสาธารณสุขอำเภอนายกเทศมนตรีตำบลปราสาททองผู้นำชุมชนให้การต้อนรับ โดยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่ดังกล่าวเป็นการคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หลังมีทำลายผู้ป่วยโควิด -19 เดินทางมาใช้บริการในตลาดดังกล่าวโดยตั้งเป้าไว้จำนวน 500 คนแบ่งออกเป็นรอบละ 250 คน นายพานุแย้มศรีกล่าวว่าสถานการณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีผู้ป่วยสะสมและรักษาหายแล้วยังคงมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม1รายในพื้นที่อำเภอวังน้อยเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายที่ 16 ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดยังเดินหน้าหาผู้ป่วยเชิงรุกหากมีการติดเชื้อเพิ่มขอประชาชนอย่าได้กังวลใจถือว่าเป็นประสิทธิภาพของทีมสาธารณสุขในการตรวจค้นหาเพื่อนำเข้าระบบการรักษา ขณะเดียวกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในจุดคัดกรองการป้องกันโควิด -19 วันที่ 11 มกราคม นางสรัตพันธ์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนราเดชทิพย์รัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะเดินทางตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานมาตรการเร่งด่วนการป้องกันวิกฤตการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่อำเภอผักไห่โดยมีพันตำรวจเอกธานินผิวละเอียดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรผักไห่ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ผู้นำชุมชนสาธารณสุขอำเภอและอสม.ให้การต้อนรับโดยนางสรัญพัฒน์ประโมทกะกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตามการปฏิบัติงานป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งได้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองสาธารณสุขและองค์กรท้องถิ่นของแต่ละอำเภอในการตั้งจุดสกัดพื้นที่ต่างๆชุดเคลื่อนที่เร็วที่ออกตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งคณะตรวจเยี่ยมได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังรวมถึงการดูแลสุขภาพและปฏิบัติตนในช่วงวิกฤตการณ์ระลอกใหม่นี้พร้อมขอบคุณและให้กำลังใจในอำเภอพร้อมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะดำเนินการต่างๆตามมาตรการเร่งด่วนอย่างมีประสิทธิภาพทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ในพื้นที่อำเภอบางบานก็ได้มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโควิด -19 ตามสถานประกอบการและตรวจสอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่ ช่วงเช้าวันที่ 21 มกราคม นายวุฒิพัฒน์วงนิ่มปลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอบางบานมอบหมายนายแทนภพปราบนรงค์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสมาชิกอส.บางบานและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางบานลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโควิด -19 สถานประกอบกิจการโรงน้ำแข็งตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบาน นายแทนภพปราบนรงค์กล่าวว่าได้นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าทำการที่บริษัทไทยครูไอซ์จำกัดตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบานเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับนายจ้างสถานประกอบการให้ลูกจ้างรู้จักวิธีการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมทั้งให้ความร่วมมือ